สวัสดีค่ะ พบกับ ISUZU ก้อยโปรแรงนะคะ กับ ISUZU โปรโมชั่นทีวีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอปรบมือ ให้กับที่ปรึกษาการขายรถยนต์อีซูซุทุกๆท่านเลยค่ะ ที่ทำยอดขายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คันค่ะ อยากจะทราบแล้วใช่ไหมคะว่าใน หนึ่งแสนห้าหมื่น คันนั้น มีรถรุ่นไหนที่ขายดีบ้าง แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ก็ไม่ได้มีแค่รุ่นขายดีมาบอกค่ะ ก็ยังมีโปรโมชั่นสุดพิเศษมาบอกกับแฟนๆของ ISUZU โปรโมชั่นทีวีด้วยค่ะ จะเป็นรุ่นไหนบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
แคปมาตรฐานรุ่น S นะคะ ใช้เงินออกรถเพียง สองหมื่นห้าร้อย บาท ผ่อนแค่เดือนละ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ แคปยกสูง หนึ่งจุดเก้า รุ่น L นะคะ ใช้เงินออกรถเพียง สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ผ่อนแค่เดือนละ เก้าพันแปดร้อยแปดสิบหก บาทเท่านั้นจ้ะ สี่ประตูมาตรฐาน หนึ่งจุดเก้า รุ่น S ค่ะ ใช้เงินออกรถเพียง สามหมื่นห้าร้อย บาท ผ่อนแค่เดือนละ เก้าพันห้าร้อยหกสิบสี่ บาทค่ะ สี่ประตูยกสูงรุ่น หนึ่งจุดเก้า แอล นะคะ ใช้เงินออกรถเพียง สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาท ผ่อนแค่เดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ และน้องใหม่ล่าสุดค่ะ สี่ประตูยกสูง หนึ่งจุดเก้า รุ่นสเตล ใช้เงินออกรถเพียง สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ผ่อนแค่เดือนละ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบเจ็ด บาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็มาพร้อมล้อแม็กซิ่ง สิบแปด นิ้วแบบนี้เลยค่ะ แต่ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ แคมเปญทั้งหมดนี้ไม่ต้องใช้คนค้ำเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ สำหรับผู้ที่สนใจออกรถยนต์ ISUZU โทรหาก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เจ็ด แปด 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 เก้า เก้า นะคะ ตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ก็ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ